Original Creation จากคุณ Hany Hafez เจ้าของแบรนด์ Alexandria ครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับจากบ้านของ Alexandria Fragrance อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะพิเศษกว่าตัวอื่นๆที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยเป็น Original Creation นะครับจากคุณ Hany Hafez นะครับ แล้วก็ คุณ Hany Hafez เนี่ยก็เป็นเจ้าของแบรนด์ Alexandria ด้วยนะครับ ซึ่งกลิ่นแรกนะครับมีชื่อว่า Hafez 1984 นะครับโน้ตของเขาเนี่ยก็จะมี tobacco นะครับวานิลา patchouli รัมแล้วก็ Exotic Spice นะครับกลิ่นนี้เนี่ยให้ความเชื่อมโยงนะครับไปถึงกลิ่นหนึ่งของ Mancera นะครับนั่นก็คือ Mancera Red Tobacco นั่นเองครับซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยที่ได้ดมกลิ่นทั้ง Hafez แล้วก็ได้ดมกลิ่นทั้ง Red Tobacco เนี่ยให้ความเชื่อมโยงกันครับแต่ว่าตัวแบรนด์เขาเนี่ยหรือว่ากลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้โคลนหรือว่าแบบไม่ได้ทำแรงบันดาลใจจากตัว Red Tobacco นะครับเพียงแต่ว่าแบบคนที่ดมกลิ่นอย่างเงี้ยจะให้ความเชื่อมโยงไปถึง Red Tobacco มากกว่านะครับแต่ว่า เมื่อได้ลองจริงๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันให้ความเชื่อมโยงกับตัว Red Tobacco มากๆนะครับซึ่งวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับก็รอชมคลิปกันได้เลยเพราะว่าผมจะเอาตัว Hafez 1984 เนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบกับ Mancera Red Tobacco นะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันได้เลยนะครับซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่น tobacco ที่มีความเป็นวานิลาผสมอยู่แล้วก็มีความเป็นรัมที่แรง แบบ tobacco รัมอะไรเงี้ยแรงพอสมควรครับแล้วก็กลิ่นชัดมากส่วนวานิลาเนี่ยจะให้ความหวานแล้วก็เพิ่มความละมุนของโน้ตเข้าไปนะครับแล้วก็ความ spicy อย่างเงี้ยไม่ได้เป็นความ spicy ที่ warm จนเกินไปมันยังมีความ fresh และ warm spicy ที่ blend ออกมาได้ดีมากๆนะครับและกลิ่นเนี่ยมีความสมุนไพรมีความเขียวๆมีความ herb herb แบบตัว Red Tobacco อยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยเปิดช่วงเปิดกับช่วงท้ายอย่างเงี้ยกลิ่นตัว Hany Hafez เนี่ยกลิ่นตัว Hafez 1984 เนี่ยจะละมุนกว่าแล้วก็จะ blend กันได้ดีมากตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับซึ่ง performance ของเขาเนี่ยผมพูดไว้ตรงนี้เลยว่าทั้ง 3 กลิ่นอ่ะเป็น performance ที่เยี่ยมมากๆเป็น performance ที่ดีมากๆนะครับติดทนนานเนี่ยติดทนนานทั้งวันจริงๆนะครับแล้วก็การกระจายตัวของเขาเนี่ยประมาณแบบ 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับอันนี้ไม่ได้เวอร์นะแต่ว่ากระจายตัวดีมากๆประมาณ 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับแต่ก็เป็นอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นทั้งหมดเลยนะครับทั้ง 3 ตัวเนี่ยอากาศร้อนผมคิดว่าน่าจะไม่ค่อยโอเคเลยครับแต่ว่าถ้าอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่มีความ versatility ทั้งหมดเลยนะครับมาต่อที่ตัวที่2นะครับนั่นก็คือ Hafez Exclusive นะครับโน้ตของเขานะครับจะมี Fruity Cinnamon นะครับ Tuberose Woody แล้วก็ Fresh Spicy นะครับคือกลิ่นที่ผมลองมาทั้ง 3 กลิ่นนี้เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่แต่ว่าก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแต่ละกลิ่นของเขาซึ่งกลิ่นนี้เนี่ย ไม่ได้เหมือนกับตัว Hafez 1984 มาก เพราะว่ากลิ่นนี้เนี่ยมันจะมีความ fruity เข้ามา มันจะเป็นกลิ่นที่แบบไม่ได้ spicy แบบไม่ได้ warm spicy เท่าตัว Hafez นะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ย Hafez Exclusive เนี่ย มันจะเพิ่มความหวานละมุนแบบมีความ fruity เข้ามา แล้วก็เป็น warm spicy ที่ ชัดเจนน้อยกว่านะครับ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามีความวัยรุ่นมากกว่า มีความเข้าถึงง่ายมากกว่าตัว Hafez 1984 นะครับ แล้วก็โน้ต tuberose อย่างเงี้ยมันทำให้เป็นกลิ่นที่มีความ floral เข้ามามากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าผมว่ามันมีความวัยรุ่นมันดูทันสมัยมากกว่า แล้วก็ดูเป็นกลิ่นที่แบบว่า แบบเด็กมัธยมเด็กมหาลัยอย่างเงี้ยผมว่ากลิ่นนี้ใช้ได้ในอากาศเย็นๆนะใช้ได้เหมาะมากๆนะครับ ส่วนตัวแล้วมองว่า Hafez Exclusive เนี่ยเข้าถึงผมได้ง่ายกว่า แล้วก็เป็นกลิ่นที่ ผมรู้สึกว่าอยากจะฉีดมากกว่าตัว Hafez 1984 นะครับ โอเคนะมาที่กลิ่นสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Hafez Gold นั่นเองนะครับ โน้ตของเขาเนี่ยก็จะมี balsamic นะครับ woody แล้วก็ amber นะครับ คือโน้ตของตัวนี้นะครับ เปิดมาเนี่ยจะให้ความเป็น woody amber เลยนะครับ เป็นความ woody ที่ blend กับโน้ตอย่าง balsamic blend กับโน้ต amber ได้ดีมากๆ แล้วก็ไม่ได้มีความ creamy อย่างตัว Alexandria Hafez Exclusive นะครับ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่แบบ มีความ woody นำแล้วก็มีความหวานของโน้ตอย่าง amber อย่าง balsamic ที่กำลังดี แต่ว่ารู้สึกว่ามันขาดมิติอะไรบางอย่างไปที่ทำให้รู้สึกว่า Hafez Exclusive เนี่ยทำได้ดีมากกว่านะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมมองว่าถ้าเทียบ กับทั้ง 2 ตัวที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเอาความวัยรุ่นเอาความเข้าถึงง่ายเนี่ยผมว่า Hafez Exclusive เนี่ยได้อันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็รองลงมาเนี่ยก็คือ Hafez Gold นี่แหละ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่มีความหวาน มีความเซ็กซี่ มีความยั่วยวนด้วย แต่ก็ขาดมิติอะไรบางอย่างไปที่ผมมองว่าตัว Hafez Exclusive เนี่ยทำได้ดีมากกว่านะครับ แล้วก็อันดับ 3 ของความเข้าถึงง่ายเนี่ยผมยกให้กลิ่นอย่าง Hafez 1984 เลย เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ผมมองว่าต้องประมาณ 30-35 ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถ้าตัว Hafez Exclusive อย่างเงี้ยผมมองว่าประมาณ 20 ก็เริ่มใช้กลิ่นExclusive ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีความแบบวัยรุ่นมันดูเข้าถึงง่ายกว่า แล้วก็กลิ่นไม่ได้แรงไม่ได้แบบเป็นกลิ่น มันไม่มี tobacco จริงแหละแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมีความแบบมีความ spicy บางอย่างที่แบบเป็นความ fresh and spicy ที่แบบไม่ได้ warm จนเกินไปอะไรเงี้ยทำให้แบบรู้สึกว่าเข้าถึงง่ายมากกว่า ก็เลยให้ Hafez Exclusive อันดับหนึ่งครับในเรื่องของการเข้าถึงง่ายเนาะและถ้าถามความชอบของผมเนี่ย ผมก็ยังรู้สึกว่าผมยังชอบตัว Hafez Exclusive อยู่นะครับ เพราะว่ามันมีความ creamy มันมีความเป็น gourmand เล็กๆ แล้วก็เป็น fresh and spicy ที่ไม่ได้ fresh เกินไป แล้วก็ไม่ได้ warm spicy จนเกินไป มัน balance ได้ดีมากๆ ก็เลย ผมขอให้ตัว Hafez Exclusive เนี่ยอันดับที่ 1 เลยนะครับ แล้วก็รองลงมาเนี่ยก็ขอให้ตัว Hafez Gold แล้วกัน เพราะว่ามันยังดูเป็นกลิ่นที่มีความวัยรุ่นยังดูเข้าถึงง่ายอยู่ แต่ก็สักประมาณแบบ 25 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มันเป็นความหวานที่ไม่ได้ซับซ้อน แต่ว่าตัว Hafez Exclusive เนี่ยจะซับซ้อนมากกว่า แล้วก็มีมิติของกลิ่นที่มากกว่านะครับ ส่วนอันดับ 3 เนี่ยก็ต้องยกให้ Hafez 1984 นะครับ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามันมีความดูโตดู mature ดูแบบเป็นคนที่เจ้าของบริษัทหรือว่าเป็นแบบเจ้าของธุรกิจอะไรประมาณนั้นนะลุคแบบนั้นครับ น่าจะเหมาะกับ 1984 มากกว่านะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็น 3 น้ำหอมนะครับจากบ้าน Alexandria Fragrance ที่เป็น Original Creation จากคุณ Hany Hafez ทั้งหมดเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันครับว่าเคยลองใช้ 3 กลิ่นนี้ไหมนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามวันที่ 30 กรกฎาคมแล้วกันเนาะ ใครที่สนใจกลิ่นอย่าง Mancera Red Tobacco นะครับกับกลิ่น Hafez 1984 นะครับ ซึ่งผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ อยากให้ผมเนี่ยรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนหรือว่าตัวไหนหรือบ้านไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ